พายุพายุพายุพี่น้องพายุ ไปดึงมาดึงมาดึงมา
ตัวแม่ก็จะแป้งเอาเซนเตอร์ตัวนี้เอา อย่างนี้ ตีออกหน้า
จางอ้าย
ที่รถไถ
เด้หน่อยเลย เห็นดอก
เสื้อผ้ากูแล้วแม่ มีบ่
อื
โหเป็นของ
ม
ชงอะไรไปลบมาจ้ะ
มัน
อืม
งงสุกพี่น้อง
เก็บมาครับครับ
มาตาหน้าบ่ มาตาหน้าหรือคาราเหล็ก
มาตนา
บอกไป
อีกช่องมากูดมา
เก็บมาไม่มา
ช่องมา
บหลางก่อนแกะ อืม สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี โอ้ ฝ่าห้องฝ่าเรือม เมื่อนี้ก็มา พบพอกันในบรรยากาศยามแลงพี่น้องครอบครัวคำแสง
เราไปจะไปใช่ไหมนายไปไปซ้ำ ผมเพื่อนแม่แม่เล็กหรอกเราเอาลงมาลุมเอือเพื่อ
บอก
สั่งพาไปนั่นคืออันนี้ว่า
สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อ
เขาเรามีเหือ
งานมื้อแรกพี่น้องเนาะคำแซงกะห้ากะมาแต่
ร้านสุกขากเนาะ
ปากเซ่เนาะพาอ้ายไปกวดพี่น้องห้ากะมาหอด
เริ่มจะบอกให้เขา
ดอเนาะ
เอื้อยเพิ่นก็มาแต่ หากิน
ดอเนาะ
ห้ากะมาหอดนะฮะ
ดอเนาะ
ผู้นี้บ่
<laughs> เพิ่นได้เสือหันเดะ แล้วว่าสิปาด
ตกลงแห้ง เป็นบัว
อืม มังคุงปลูกเอง ไหน <laughs> ไรเม็ด โอ้ฝนตก
โอ้ย
ไปจับดูบัตรหนึ่งสิไปกูเครื่อง
โอ้ย บัว
เครื่องยังนี้
จะดิบก่อนนี่ไป อยู่ตรงนี้ จะเกิดจะเกิด
เอื้อยมาแต่หากินเนาะมาแต่ขุดจิรอพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู พันจิโปมพี่น้องเนาะหรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็ว่า เมียงจิโปมเนาะ นี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง
ปลอมปลอมพี่น้อง
เลย เฮ็ดเมียงจิโปมพี่น้องเนาะเกือบเต็มพี่น้องเนาะนี่ เอาเร็ว เร็ว ให้ NongLat เพิ่นเฮ็ดแจวเฮ็ดหยังเนาะให้มันแบบ
อันนั้นใช่บ่
คือบ่น้ำใส่จักหน่อย เอื้อยเพิ่นมาแต่พุทธิโปมกับนี่แหละคนทางบ้านเนาะกับเอื้อยกับบ่ายแล้วก็กับพูดแหละ หลายคนอยู่4-5 คนเนาะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องฝนตกฝนตก บ่ได้ยินดอกพี่น้องวันนี้เนาะ ฝนตกแล้ว
ฝนตกตามพี่น้องเอาเสือ
พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง
ฟ้าพายุได้ดิ
พายุพายุพายุพี่น้องพายุ
โอ้ยมันกระเดียวเนี่ย
ไปดึงมาดึงมาดึงมา ปัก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 ไฟเอาวิ่งขึ้นพูนวิ่งขึ้นพูน ดึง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  พายุเข้าพี่น้องเอ้ย
มือแรกน้ำสิกลัวเมื่อนบ่จัก ถ้ามาตกแห้งก็ดอก
แห้งเลยพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องเฮาก็จะมา ใส่จีจิโปมเนาะใส่เกียร์จีโปมแล้วก็ ขัวไปว่าใส่น้ำมันน้ำจักหน่อยพี่น้องเนาะให้มันแบบ หอมๆแซ่บๆแล้วก็
พายุเข้าพี่น้อง
มาพี่น้องเนาะตอนนี้เอามาคั่วมาใส่ขี้ยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาสิยามบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งแต่ตอนกินตอนอันนั้นพุ่นแหละพี่น้องเล็กน้อยเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ยินเสียงพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อ มาพี่น้องตอนนี้ก็ กินข้าวเลยเนาะกินพันกินเมียงนี่แหละพี่น้อง ไฟฟ้าดับพี่น้องเนาะ ไฟฟ้าดับก็ใส่โคมใส่แบตเตอรี่เอาเนาะ ใส่ไฟสายเนาะ ฝนก็ตกพี่น้องข้างห้อง กับบรรยากาศแบบเย็นๆหนาวๆ
คิดว่ามันสิเศร้าแล้วมาตกอีก
มาพี่น้องกินนำกัน
ต้องจำท่าใช่ไหม
จะกินบ่ไหลแต่ว่าอะ
มาเด้อทานผู้ชมเอ้ย กินแม่อันนี้เด้อ
คลิปเขามาได้น้อยเดียว
หลายคนคือจะบ่เคยได้กินหรอกเนาะ
แสบแสบแสบเอ้ย
กินเมียงจิโป่ม
เรา
อยู่กันจักคนวะ2 4 6เนาะ6คน ปกติ7คนพี่น้องแต่ว่า เอาเมียแล้วไปอยู่กับเมีย น้องของผู้นี้พี่น้องเนาะ
นี่กับทีนี้กัน
แล้วก็เป็นอ้ายของผู้นี้ ในล้านเนี่ยก็สิได้ไปไทยอีกบ่ดนเนาะ นี่คนเฮาก็น้อยลงน้อยลงพี่น้องบัดนี้สบายซ้ำสิกิน
มันยามยำมันยามดำหน้าผมสบาย
ยังดำหน้าก็โทรลงมาคืน
เกี่ยวเขาคนมันจะนอนจะคิว
แค่
จะไปอยู่ซอยไทยแล้วอยู่ส่วนไทยส่วนมันสิ
มันแนวนั้นแหละแบบนี้แล้ว
ไปก็อยู่ไว้หน้า
ไปนอนได้โยกเลย
ทำส่วน
ฮะ
ไปนอนได้
โอ้
ตอนนี้เย็นๆเนาะชุ่มๆนิดหน่อย
ฟังเด็ก
แม่เปียกก็จะได้
เสียไปเลย
ลงมาหอนเห่าเปียกนี่ โอ้ ฮะ
กินพันจิโป่มพี่น้อง ก้างพายุท่ามกลางสายพายุพี่น้อง พายุฝนเนาะ
ฮะ
ใช้อันผักหอมป่นเด้
บริเก็บ
แน่
คือว่าแค่นี้จอกก็ได้
ผักเฮาก็หลายพี่น้องเนาะ ผักเฮาก็บ่อึดพี่น้อง
จะพักแนวเสียงเหรอ
ฟังลัง
นี่จิโป่มนี่แจ่วหวาน
แล้วอีเลิศ
ขนมจีน
ยำสวย
นี่อันนี้แจ่วเหนียว
นะบอส
ขอโทษน้ำเด้อพี่น้องเนาะที่ว่ามันเสียงบ่ชัดเจนเนาะเสียงมันรบกวนหลายพี่น้องเนาะ ไอ้ภาพมันบรรยายพี่น้อง
ฝนตกแน่
ก็แห้งมันไม่ใช่ แม่บอกใครห้องก็พ่อแล้วกันอยู่
เห็นครับ
เรื่องอะไรเนี่ยเฮีย
กูหวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอ
เลิกบอก
เขาปากหวยโหลดแล้ว
มาจะกกนะ
เขาเปื่อยอยู่บนต้นเอ๊ะ เหงาเปื่อยแล้ว
มันตกไปหมดเลยจ้ะตอนสมองลงไปโลก
ลงไปทางไหน
แซ่บ
ผมว่านะผมลงไป
โอ้
ไก่โพด
กินแต่อาหารหัวโป่งซีรี อย่าใส่ไล่วอก
บัดเจ้าขอใส่ให้สองตัวแล้วจะมาจับใส่อีก
เยอะสองโต้นี่ใส่ ยำกีมันของยาเขามาฝากซื่อๆ
นะ <laughs> ทีไม่ใส่อีก เจ้าให้สองตัวยังบ่พอมาจับใส่
กูตายจังว่าคอยกูใจเธอสามโต้สี่โต้รถเบิ้งก็มากูโคตรเหนื่อยกู
อ่ะพี่น้อง ฝนตกเนาะ มันบ่ได้ยินเสียงพี่น้องเนาะเสียงมันดังหลายพี่น้องเนาะ อ่ะปิด
ผมคู่กัน แก้ว
ไม่ บอกเลยเว้ย
บ่สบายแล้วพี่น้องเนาะเอาว่าไปปิดก็เคยอยู่
นั่นแหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง จะมาใส่ได้แหละ จะมาใส่ได้แหละเสื้ออีกเอาไว้ในพาขวบ
ผู้ใหญ่
โอ
เอาเด็กหน่อย
้ย
ปิด
บ๊ายบายพี่น้อง